โตกันแล้ว
อ่า
<laughs>
อ้าวเราอายุ
13 ครับ 13 13อายุ13
Reunion กันมาอีกครั้งหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นว่ากับการ
การกลับมาของสิงห์
มา
ให้เรียกสิงโตว่าอะไรก่อน
ไม่ต้องถามว่าการกลับมาของคริสสิงโตเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ถามคุณคริส
อ๋อถามเรา
ตามคุณคริสค่ะการต้อนรับเขากลับบ้านเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ต้องพูดชื่อเพลงของ Darkest Romance เลยฮะ
อ่า
ความสุขครับ
เกินไป
อ้าวต่อเลยพี่สิงห์
อ่ะพี่สิงห์เป็นไงบ้างการตัดสินใจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆของผมอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนการกลับมาสักเท่าไหร่เพราะสุดท้ายแล้ว
มันไม่ได้ห่างหายไปไหน
มันไม่ได้ห่างหายไปไหนครับมันแค่ไม่ได้ทำงานร่วมกันในบาง part เฉยๆแต่ว่าก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆครับผม
อ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ ถามว่าคิดถึงไหมก็แอบคิดถึงการทำงานร่วมกันเหมือนกัน
การกลับมาครั้งนี้มันจะ continue ในซีรีส์เรื่อง
เออ
X Morning
Morning
เอ็กมอน
X Morning แฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับใช่ครับ
ใช่ครับผม
มันเป็นยังไงเนื้อหามันเป็นยังไง
ในเรื่องราวเนี่ยฮะ
คืออันนี้ถามจาก พี่แบ็กออฟแล้วก็ผู้กำกับพิลิตนะครับ คือเขาเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อเราสองคนเลย โดยการเก็บข้อมูลตัวละคร character ต่างๆ จากคริสสิงโตเลยครับ นั่นหมายความว่าในเรื่องชื่อตามตะวัน ผมชื่อปัตตภีทั้งตามตะวันและปัตตภีคือคริสสิงโตเลยครับ
อันก็แสดงว่าเล่นเป็นตัวเองไม่ยากเลยอย่างนั้น
เล่นเป็นตัวเองไม่ยากเลย
นั่นอาชีพอาจจะแปลกอาจจะไม่แปลกด้วยเพราะว่าเขาเป็นนักข่าว
อ่า
อาชีพเป็นนักข่าว
เขาเป็นนักข่าวผมเป็นโปรดิวเซอร์
ใช่
อ่า
เดี๋ยวมาขอเก็บข้อมูลด้วยนะฮะ ว่าปกติทำงานยังไงบ้าง
ทำ research ก่อนเดี๋ยวเวิร์กช็อปเดี๋ยวผมจะไปไล่เก็บข้อมูลนะครับ
ครับผม <laughs> คือเนี่ยเขาเป็นคนดูแลต้องมาคอยแบบคือเราเป็นนักข่าวดาวรุ่งใช้อย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าเกิดเรื่องครับทำให้แบบตกลงมาเลย กลายเป็นคนลืม เขาต้องกลับมากู้ชื่อเสียงให้กับเรา ใช่ครับ
การกลับมาร่วมงานครั้งนี้มันต้องปรับตัวแค่ไหนหมายถึงว่าหลังจากที่ไม่ได้ร่วมงานกันมานาน
ปรับตัวไม่เท่าไหร่ฮะต้องปรับขนาดตัว
ทำไม
ทำไมพี่สิงห์
เขาขยายเหรอ
เขาเล่นกล้ามเหรอ
ผมเนี่ยฮะ ไขมันมาเยอะมากเลยฮะตอนนี้แก้มเราทั้งคู่มันเป็นไงพี่สิงห์ตอนเนี้ย
แก้มันค่อนข้างขยายเหมือนกันครับแต่ว่าตัวมันเท่าเดิมไงประเด็น
เอาปรับตัวจริงๆปรับตัวจริงๆ
หรือว่ามันอิ่มเอิบในการกลับมาร่วมงานกันมันเลยแบบ
<laughs> จริงๆมันแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย
มันอิ่มเอิบช่วงตีสองไงใช่ไหมมันอิ่มเอิบช่วงไหน
บะหลังสองทุ่มผมก็ไม่กินแล้วเอาดีๆมันไปตามอายุเฉยๆไม่ได้ผมอายุ13แล้ว
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ไม่เห็นบอกว่าตลอดเวลาที่ช่วงที่3 ปีที่ผ่านมาคือตอบไม่เลิกเลยเหรออยากให้กลับมา
ต่อจริงต่อจริงครับ
อืม
ก็มีตอนแรกๆเลยช่วงที่หมดสัญญาแรกๆเนี่ย มาละโทรมาเลยตอนนั้นโทรเคลียร์คุยกันนานมากพอสมควรเลยมีคนน้อยใจว่าแบบไม่อยากทำงานด้วยกันเหรออะไรเงี้ยซึ่ง
เดี๋ยวนะใครน้อยใจ
ใครโทรใคร
นี่ ก็เหมือนกับต้องนั่งคุยนั่งเคลียร์กันสักพักแล้วเราก็เคลียร์กันไปสุดปุ๊บ ก็จะมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ค่ะ
อัน
เตาะปีละครั้ง
นี้เป็นที่มาของเพลงเหรอโทรมาโทรมา
ครับ
อ๋อ
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา
เออ
เป็นผมเนี่ยฮะโทรไป
ไป
ไม่ประมาณปีละครั้งมากกว่าน่าจะเรียกได้ว่าทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะแบบต่อมาว่าสนใจกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ทำไมถึงตามเตาะเขาขนาดนั้นลูก
คื อถ้าพูดเล่นนะครับแบบพูดแบบทีเล่นทีจริงอ่ะหลายครั้งแต่ถ้าเอาแบบจริงจังเลยอ่ะ
หลายครั้ง
รู้สึกว่าจะสงวนไว้ที่ปีละครั้งครับ
<chuckles> ใช่
คือครั้งแรกโทรคุยอย่างที่พี่สิงห์บอก แล้วก็แบบจริงจังเลยตอนนั้นก็มีลูกน้อยใจนะว่าแบบเออเราผิดตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าแบบไม่อยากร่วมงานกับเราหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ใช่ตอนนั้นยังเด็กตอนนั้นยังเด็กใช่ใช่พอผ่านมาอีกปีโอเค ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่
อ่า
ใช้วิธีการถ้าเราคุยเองไม่ได้ เรามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วครับ ผมก็ต้องไปแจก message กับเพื่อนๆในกลุ่มว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรานัดกันไปกินข้าวนะพี่สิงห์ชอบกินข้าวที่พับบิกอ้าวเราจองร้านโปรดเขาสิเออเขาจะได้ดีใจนะสิเออเราไปคุยกันแล้วก็ค่อยๆตะล่อมกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่สำเร็จแต่ก็เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเพราะมันกินข้าวข้างนอกวะ
อ่า เออ
อืมไม่ใช่
มันไม่ส่วนตัวหรือเปล่า
เออเออเออ
แต่เพราะว่า
เออ
เออ
เพราะว่า
เออ
เออแล้วยังไง
มันก็เลยปีหน้าก็เลยเอาไม่กินละกินที่บ้านซะเลย
ยังไง เออ
แล้วก็เรียกเพื่อนๆมาตะล่อมเหมือนเดิม
ก็ไม่ช่วย
อืม
ไม่สำเร็จเลยฮะ
<laughs>
ทำไมตอนนั้นคิดถึงรู้สึกน้อยใจล่ะว่าแบบ
เนี่ย ที่รู้สึกว่าเตาะแล้วแบบจริงจังแล้วทำไมเขาถึงยังแบบ
จริงๆไม่ใช่ลูกน้อยใจมันเป็นลูกคิดมากมากกว่าครับมันเริ่มไปคิดมากจนถึงขั้นมันแบบความรู้สึกมันกลายพันธุ์ว่าเอ๊ะหรือเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
อืม อืม
แล้วตอนนั้นพี่สิงห์ได้อธิบายไหมว่าทำไม
อธิบายได้ไม่หมดเลยครับผมก็ มันมีหลายเรื่องเพราะว่าช่วงนั้นมี plan จะไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยแล้วก็เวลาเราอยู่ในบริษัทอ่ะมันกำหนดการต่างๆมันถูกออกมาเป็น year plan ถูกไหมครับแล้วโดยเฉพาะคู่จิ้น มักจะถูกงานล็อกไว้ล่วงหน้าเป็นคู่ๆอยู่แล้วแล้วเราไม่รู้ว่าพอถึงเวลาเราต้องไปเรียนตอนไหนหรือว่าโอกาสเราจะได้มาเข้ามาเมื่อไหร่
อ่า
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมแบบบินไปเลยโดยที่ยังอยู่ในสัญญานั่นหมายความว่างานทั้งหมดที่ถูก plan ไว้ล่วงหน้า คริสก็จะเหลือคนเดียวแล้วนะ
อ่า
ก็จะลอยแพอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าก็ไม่ต้องล็อกแผนล่วงหน้าไม่ต้องมีสัญญาไม่ต้องไม่แบบนั้นดีกว่าใช่ครับ
อืม
แล้วสิงโตเข้าใจไหมเขาคิดว่าเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าสิงถึงแบบว่า
เออตอนที่น้องบอก
เออ
เข้าใจก็ต้องมานั่งอธิบายตอนนั้นอธิบายนานอยู่
อาจจะได้อยู่
อธิบายนานอยู่
ดูหน้าเราจริงจังยิ่งกว่าเขาใจนะ
อธิบายนานอยู่เพราะผมจำ moment ได้นั่งคุยโทรศัพท์อยู่แบบ
น้อยจะร้องไห้อ่ะ
ข้าวก็จะต้องกินอ่ะข้าวผมก็จะต้อง
ใคร
เออ
กินอ่ะ
ใครจะร้อง
กูเนี่ย <laughs> ไม่ถึงขั้นจะร้องไห้แต่มันแค่คิดมากแล้วมันหน่อยฮะ
อ่า
ใช่ครับ
เอาไม่งั้นพี่ถามตอนเขากลับมา
ขี้หน่อยด้วยเราอ่ะ
เออ
ไม่
เราคิดรู้สึกไงพอได้ข่าวว่าเขากลับมา
ตอนเนี้ย ทันทีที่รู้มีคนโทรบอก
ผมอยากตอบคำถามฝั่งนี้บ้างดีกว่า
เออ อ่ะทันทีที่เขากลับมารู้สึกเป็นไงเออเออ
พอพี่ถา
เออ
โทรบอกว่าอ่ะโอเค
ตอนที่ได้รู้ว่าเขากลับมาเราได้รับตอนนั้นรู้สึกไงบ้างแบบแรก
100% แล้ว
ผมไม่เชื่อ
อืม
เอาจริงตอนแรกผมไม่เชื่อ
พี่ถาโทรไม่เชื่อหรอที่พูด
ตอนแรกผมไม่เชื่อผมรู้สึกว่ามันใช่เหรอพี่อาจจะต้องไปคุยกันอีกทีไหมเขายังไม่แน่นอนหรือเปล่ายังไม่มั่นใจรู้สึกว่า กูฝันหรือเปล่าสิ่งที่พูดมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเพราะว่าเขาอะเล่นบทไม่เลยมาโดยตลอดแล้วเขาก็จะดูเหมือนกับว่ายังไม่พูดอะไรไม่บอกอะไรเราอะไรเงี้ยครับแต่คนรอบข้างเริ่มบอกเราแล้วว่าเฮ้ยเขาตกลงแล้วนะเขาเล่นแล้ว
อืม
อืม
บ้าพี่สิงห์ไม่เห็นดูแสดงท่าทีว่าจะแบบคือเขาเล่นเนียนมากนะฮะใช่ครับก็เลยแบบไม่เชื่อ
ไม่งั้นพี่ถามเลยคนที่โทรไปคือ
ตอนที่พี่ถาโทรไปอ่ะผมรู้สึกค่อนข้างชัวร์แล้วใช่อันนี้คือรู้แล้วว่าค่อนข้างชัวร์แล้วเขาเหมือนเขาโทรมา
อ่า
confirm มากกว่า
แปลว่าจริงๆคือคิดมีระแคะระคายบ้างแล้วว่า
ระแคะระคายเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่สิงห์เข้าตึกไปแล้วจะไม่ให้คนเห็นนะฮะเขาต้องห่อทั้งตัวเลยฮะแต่อันนี้คือเขาเข้าไปก็ต้องมีคนเห็นบ้างก็เลยเริ่มรู้ว่าเอ้ยพี่สิงห์เข้าตึกว่ะเอ๊ะหรือว่า
ใช่มันยาก มันยากเวลา
อะไรอย่างงี้
เข้าตึกไปคุยงานหรือว่าไปดีลงานต่างๆอะไรเงี้ยยังไงมันก็ต้องมีคนเห็นอยู่ดีครับผมก็เลยค่อนข้างยากแล้วก็
ใช่
น้องผมที่เป็นทีมงานใน GMMTV ก็เพื่อนเขาเพราะงั้น
ความลับไม่มีในโลก
ทีมงานก็คือบอกเขาหมด
ครับ
ผมถึง
บอกเขาหมด
ครับ
ผมถึงขนาดที่ว่า พี่ๆทีมงานน้องๆทีมงานที่เป็นทีมงาน GMMTV อ่ะ ผมไม่ตอบไลน์ผมไม่รับโทรศัพท์ ไม่ทำอะไรเลยไม่บอกในกลุ่มที่คุยกันอยู่ตลอดทุกวันก็ไม่พี่ไม่พิมพ์อะไรไม่บอกอะไรเลย
คือเล่นเนียนเอาสุพรรณหงส์กันเลยทีเดียว
<laughs>
อ่ะแล้วพอรู้ว่าจะต้องกลับมาคู่กันอ่ะ
อืม
มันจะต้องเริ่มดิวนี้ยังไงบ้างเพื่อจะเป็นสิงโตคิด สิงคิดคอนติเนีย
เออมันจะรื้อฟื้น
มันจะต้องยังไงบ้าง
สำหรับคิดตอนที่ไปออกงานด้วยกันครั้งแรกหรือตอนถ่ายรายการด้วยกันน่ะมันก็จับทางไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะมันผ่านไป3ปีแล้วยิ่งซีรีส์เนี่ย7ปีอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือเราก็จำไม่ได้เหมือนกันมันก็ต้องมานั่งปรับกันใหม่ว่าแบบเอ้ยท่วงทำนองการพูดคุยของเรามันเป็นยังไงนะการรับส่งของเรามันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยครับแต่เรื่องการร้องเพลงอ่ะปรับกันแป๊บเดียวก็จูนกันเหมือนเดิมแล้ว
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเนี่ย
เพราะว่าดำน้ำเหมือนเดิม
อ่า
ครับ
ได้เห็นกระแสแฟนคลับมาไหมหลังจากที่เราประกาศออกมาแล้วว่าเอ้ยเราสองคนจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็เห็นพวกเขาฟินนะฮะ
อ่า
ใช่แล้วก็จริงๆคือตรงเสาแกรมมี่ข้างหน้าครับเขาจะมี checklist เอาไว้
อืม
เหมือนเขาเขียนสั่งเราอะฮะว่าเราต้องทำอะไรร่วมกันบ้างไปเที่ยวด้วยกันไปทำงานด้วยกันอ่ะงานเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะซีรีส์ด้วยกันคอนเสิร์ตรายการอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าคือเขารอแหละ
อ่า
แต่ระวังนะระวังนะเขียน
ใช่ครับ
checklist อะผมเป็นมนุษย์แบบ
มนุษย์แหก
มนุษย์ทำตรงข้ามอะ
<laughs> มนุษย์แหก
ระวังนะอันไหน
<laughs>
อันไหนจะทำตรงข้ามนะ
ทำให้เขาหน่อยสิ
เพราะว่าพอกลับมาโปรเจกต์ที่เขาทำก็เยอะแยะมากมาย
ครับ
เออพี่สิงห์ได้เห็นบ้างยัง
เห็นครับเห็น เยอะนะครับโปรเจกต์นะเงินนะ
ดูหน้าด้วยพูดสิพูดสิ
เยอะ หมายถึงว่า เรารู้แหละว่าเขาก็คิดถึงเราแต่ว่าก็อยากให้ ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นไม่ต้องมีโปรเจกต์เยอะแยะใหญ่โตมากมายอะไรขนาดนั้นแค่ เก็บเงินไว้แล้วก็มาหาเรามาเจอพวกเราดีกว่า
มาเจอพวกเรา อันนี้เป็นคุณตำรวจด้อง
เนอะ
ด้อม
อ๋อคุณลุงตำรวจลงตรวจ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ไม่หมายถึงว่าคือแต่ว่าได้เห็นทุกสิ่งที่เขาทำ
ใช่ถ้าเกิดว่าเขาลงในโซเชียลมีเดียเราก็ค่อนข้างเห็นอยู่แล้วถึงแม้ว่าเราจะเล่นโซเชียลลดลงแต่ว่าเพื่อนก็จะส่งมาให้อยู่ดีอะไรเงี้ยครับและที่เราบอกว่า
เห็นครบแล้ว คือแฟนๆเขาคงดีใจแหละเขาคงดีใจ
อืม
เขา นอกจากซีรีส์ที่เปิดตัวก็มี
แฟนคอนครับ
แฟนคอน
ใช่ครับ พิริยาปาร์ตี้ Begin Again ครับคือต้องบอกว่าคอนเสิร์ตของคริสสิงห์เราจะใช้ชื่อว่าพิริยาปาร์ตี้มาโดยตลอดและครั้งนี้เราก็ยังใช้พิริยาปาร์ตี้เหมือนเดิมแต่ว่าเราให้คำว่า Begin Again อีกรอบหนึ่งคือกลับมา พร้อมกับความอัปเกรดในแบบคริสสิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอวันนี้ดูคิดดูดีใจออกนอกหน้า
หน้าผมดูออกขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
การแสดงเราเป็นนักแสดง
ไม่แต่ว่า ไม่ถ้าแบบไปมองมุมเนี้ยนะคือแบบคุณน้ำตาคลออ่ะ
คิดดูแบบตาแวววาวมากแบบ
ตาคุณดูเป็นประกาย
อืม
แสงมันแรงนะฮะ
อ่า
สปอตไลท์ตั้งกี่ดวงตาแห้งฮะ
อ่า
ตาแห้งอีก
ดีใจครับดีใจดีใจครับดีใจ
เห่อไหมไม่รู้เพลง list เพลงคอนเสิร์ตคือครบหมดแล้วครับ
เอา
สิงจะร้องกี่เพลงลูก
อะไรนะครับ
จะร้องกี่เพลง
สิ่งร้องกี่เพลง เราได้เลือกเพลงไหมหรือคิดเรื่องหมดเลย
ผมเลือก
รอบนี้ไม่เหมือนเก่าจริง
เออ
อ่า
รอบนี้
เรายอมหมดเลยเหรอ
ๆสมมตินะ list เพลง20เพลงนะ
อ่า
อีพี่สิงห์เลือกผ่านไปประมาณ15
ให้คิดร้อง
อ่า
ให้คิดร้อง
เวอร
ร้องด้วยกันร้องด้วยกัน
์
กัน
ไม่แต่ส่วนใหญ่ไอเดียมาจากพี่สิงห์รอบนี้ในเพลงคือคอนเซปต์ผมเป็นคนวางเป็นคนบอกว่าผมอยากได้โจทย์อะไรบ้างแต่คนคิดเพลงเป็นพี่สิงห์ครับ
เวอร์
ให้สิงแดนไหม
เอ้านะผมคิดเองไม่มีแดนนะเอาดีๆ
อาจจะเห็นคุณไปลอง dance เพลงเขามาแล้วไงล่าสุดงานอีเวนต์อ่ะ
เห็นไปเต้นที่หนองคายแล้วเต้นได้ไหมโทรมาโทรมา
<laughs>
พี
มันต้องได้มันต้องอย่าง
่
มันต้องได้แล้วนะพี่สิงห์
นี้
มันต้องเมลอนมานะ
เดี๋ยวตอนจบเต้นข้างบนให้ดูนะ
เออเดี๋ยวตอน insert อ่ะเดี๋ยวมัน
เออเมลอนนะเมลอนนะ
พี่
ไม่เห็น
เอาจริงๆตอนผมมานั่งดูคลิปตอนตัวเองเต้นเหมือนปลากระดีได้น้ำเหมือนกันนะ
มันได้ไหมอย่างเงี้ย
ไหนลองซิลองซิลองซิ
เมลอนเมลอน
อ่ะโทรมานะ
เดี๋ยว
พี่
โทรมา
มันไม่เป็นเวฟมันเหมือนไม้
แป๊บนึงเขาไปทั้งตัว
เค ยไปตามปั๊มน้ำมันไหมฮะจะมีลูกไอตัวตุ๊กตาลมยาง
ลม
เสือ
กี่คะแนนเจ้าของเพลงให้กี่คะแนนการเต้น
คล้ายเลย เต็มเท่าไหร่
เต็ม10 อ่ะ
ให้เลือกเอง
เต็ม10
ให้เลือกเองเลย
ไอ
เต็ม10ผมให้100นะ
อ่า ไม่ได้อย่างนี้สิ
ฉีดยา
ร้อยพยายามเหรอ
ขออะไรอย่าให้เต้นอีกเลย
ปอย
สุดท้ายแล้วให้ฝาก
เอาไอ้สิง
ติดตามผลงานของเรา
ก็ขอฝากซีรีส์การกลับมาเล่นซีรีส์คู่กันในรอบ7ปีของพี่สิงโตด้วยนะครับผมในเรื่อง X Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
ครับผมก็น่าจะได้ติดตามกันน่าจะปลายปีเนาะหรือต้นปีหน้าแถวๆนี้ใช่ครับก็ยังไม่แน่ใจเรื่องวันเนี่ยก็ติดตามทางช่อง
ใช่ครับผม
GMM25 ครับแล้วก็อีกหนึ่งงานพี่สิงห์แฟนคอน
ก็แฟนคอนของพวกเรานะครับผม Peraya Party Begin Again ครับผมเปิดขายบัตรในวันที่
ครับ
4 พฤษภาคมนี้นะครับเวลา 10 โมงครับแล้วก็ตัววันแฟนคอนเนี่ยจะจัดในวันที่
ครับ
15 มิถุนายนนี้นะครับผมแล้วมาเจอกันในงาน
ครับผม
Peraya Party Begin Again นะครับ
ก็ ใช่ใช่อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆยิ่ง Peraya Party ก็อยากให้มาครับเพราะว่าวันที่15เป็นวันที่เราล็อกเอาไว้แต่ถ้าบัตรขายดีมากๆก็อาจจะมีวันที่16นะสิ
โอ้ย
<laughs> ครับผมฝากด้วยครับ
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ๆครับขอบคุณมากครับ